สักแทททูเต็ม ป๊อก ภัสสรกรณ์พาน้องมีก้าน้องมีญ่าสักลายติดแทททูเต็มหลังตามรอยพ่อบอกอย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อแฟนคลับยังแซวมากกี้ราศีกับคุณปู่สุทธิเกียรติเห็นหรือยัง เล่นเอาแฟนๆอึ้งไปตามๆกันเมื่อล่าสุด 22 เมษายน 2567 ป๊อก ภัสสรกรณ์สามีของนางเอกสาวมากกี้ราศีออกมาเผยภาพที่พาลูกๆฝาแฝดน้องมีก้าและน้องมีญ่าติดแทททูรอยสักลายสวยๆเต็มหลังตามรอยตัวเอง หนุ่มป๊อกยังได้โพสต์แคปชั่นฮาๆด้วยว่าก็บอกแล้ว ว่าอย่าปล่อยลูกไว้กับพ่อปลอไปดูขั้นตอนลงคาถาเต็มๆได้ในป๊อกกี้นะครับบกโดยในคลิปมากกี้ช็อกป๊อกพาลูกสักจากรายการป๊อกกี้ on the Run ทางช่อง YouTube Mindset TV ก็ได้เผยโมเมนต์ที่หนุ่มป๊อกกำลังติดแทททูให้กับเด็กๆซึ่งน้องๆก็สนุกสนานกันใหญ่พร้อมเลือกลายและตำแหน่งกันเองเลยว่าอยากติดตรงไหนบ้าง ส่วนทางคุณพ่อป๊อกก็เป็นคนติดให้ลูกๆด้วยตัวเอง งานนี้ในระหว่างติดคุณพ่อน้องๆก็ถามว่ามามิจะดูไหมซึ่งหนุ่มป๊อกก็บอกว่าไม่หรอก หาทำให้เด็กๆให้ได้ feel กันเฉยๆขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาแซวว่าอย่าให้หมามิเห็นแล้วกัน นอกจากนี้ยังมีคนแซวไปถึงคุณปู่สุทธิเกียรติด้วยว่าคุณปู่เห็นหรือยังลมจับไปแล้วกระมัง ว่าแต่มามิมากกี้เห็นแล้วว่ายังไงบ้างคะเนี่ย